สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศน้ำท่วมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ผู้ใหญ่ผู้ช่วยก็จะพากันมาลงน้ำท่วมนะคะ เพื่อจะได้ค่าทดแทนค่าเสียหาย
โอ้ย จะไปเอาไว้ละวาย
ติดธุระไหมเนาะ นี่นะคะ มีพี่น้องนะคะ แค่หมู่ 9 นะคะ มันก็เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะหมู่บ้านเราจะมีสองหมู่นะคะ ทั้งหมู่ 13 หมู่ 9 ตอนเช้านี้ก็หมู่ 13 ก็ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลงน้ำท่วมกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ แม่ควานก็มาลงน้ำท่วมเช่นกันนะคะ นู่นนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ช่วย อบต. เพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันในการท่วมนะคะ ตรงนี้ก็ไม่รอดนะคะ นี่เหลืออยู่นิดเดียว นี่นะคะ จะเป็นบริเวณกว้างมากนะคะ ท่วมหมดเลยนะคะ นี่นะคะ พากันไปลงน้ำท่วมถือใบนะคะ ว่าใครมีกี่ไร่กี่ไร่นะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ มาลงน้ำท่วมนะคะ เพื่อจะได้คะแนนนะคะ ชดเชยจากทางรัฐบาลนะคะ โอ้โห เยอะแยะเลย คุณยายเปิดร้านแล้วเหรอ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ วัดนี้นะคะ ตอนเช้านี้หมู่ 13 ก็จะถ่ายฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้หมู่ 9 นะคะ บรรยากาศมาลงทะเบียนน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะ เยอะๆ นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ นี่ดูเรือนะคะ โอ้
บันทีเอ้ย
เนาะ จีนางหายเลย
จีตานะ จีตายว่างทะลุบ่ไหม
นี่นะคะ โอ้โห เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าว <laughs> บรรยากาศมาลงทะเบียนน้ำท่วม <laughs> ลงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลย <laughs> นี่นะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ <coughs> หนึ่งหมู่บ้านก็ หมู่ 9 จะเยอะกว่าหมู่ 13 นะคะ บ้านตะกลางของเรานะคะ หมู่ 9 ก็อาจจะประมาณ 200 กว่าหลังนะคะ สนิ กี่หลังคาตาหมู่ 9
200
200 ประมาณ 200 สอง
70
โอ้ยเลย
บุญเอ็ด อันนี้โจ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็รออย่างเดียวนะคะ คือการเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ นู่นนะคะ ที่เห็นไวๆ แวบๆ ดำๆ นะคะ ก็คือใส่มองนะคะ ชาวบ้านใส่มองกันนะคะ หาปลานะคะ หาปูหาปลานะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆ ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศถือใบคนละเล่มนะคะ ว่าใครที่น้อยที่มากนะคะ นี่นะคะ
หมายเลข 1
กันอานานี่อย่า
บุญที่นา
ไปที่แม่กันจังเกลาแม่
บุญที่นา
มอนไปก็ลูกมอ มอนไปตลอด
กินแล้วกันกินออนไป
โอ้ ไอ้ก็มือเกลือเอาเลยบ่ ที่มองเกิดมือเกลือเอาเลยบ่ เออ ไปหนึ่งกินแม่จังเกลา
อีจน
แม่ตวงมัดเท่าสองเรื่อง
ธรรมดาเฮ้ย เราเปลือกกี้เนี่ย เปลือกเส้นก็จับเปลือกเส้นอันนี้ไปแล้วโว้ยโยม เออ นี่
นี่นะคะ
บุญที่นายายม่วง
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ คือการมาลงทะเบียนนะคะ เพื่อจะได้รับเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ นี่นะคะ ท่วมนะคะ แม่ควานก็ท่วมนะคะ ท่วมหมดเลยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตายายนวลจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ